ส่งกำลังใจด่วนๆแม่เผยไอซ์ปรีชญาหมดสติอยู่ ICU เพจนายอินเตอร์เทนโพสต์ข้อความระบุว่าส่งกำลังใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอซ์ปรีชญาหมดสติอยู่ ICU แม่ย้ำไม่พบสิ่งผิดปกติในห้องนอนโดยคุณแม่บังออนของนางเอกสาวเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเย็นตนขึ้นไปพบลูกสาวนอนหมดสติอยู่ภายในห้องนอนจึงรีบสำรวจตามตัวลูกสาวพบว่าชีพจรเต้นอ่อนเรียกไม่รู้สึกตัวจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ซึ่งทันทีที่ไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็รีบนำตัวไอซ์เข้าห้อง ICU โดยแม่ซึ่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง ICU เห็นเพียงไอซ์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจคุณแม่ยังเผยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้อีกว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนที่ทีมกู้ภัยจะไปถึงบ้านตนได้สำรวจภายในห้องนอนของไอซ์ว่าลูกสาวกินอะไรเข้าไป หรือเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆจึงหวังเพียงว่าเป็นการหมดสติเพราะอ่อนเพลียเนื่องจากไม่ได้กินข้าวและนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเท่านั้นท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ